สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้า กำลังผ่าบักแตงสินั่งกิน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจ้า พี่น้องจ้า มาฟังกันจ้า ว่าเพิ่นโทรมาเรื่องหยัง โปรดติดตามตอนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากินบักแตงเม้ามอยหอยสังไปนะคะ พอดีลูกชายเพิ่นเบิ่งหนังเบิ่งละคร ขออนุญาตปิดเสียงเนาะจ้ะเนาะ เสียงมันดัง เสียงมันดัง เพิ่นนั่นเล่นเกมจ้ะพี่น้อง ลูกชายเพิ่นเล่นเกมอยู่ข้างหลัง เพิ่นเปิดเสียงบักดังเลย มาดามก็ขออนุญาตปิดเสียงเนาะจ้ะเนาะ ที่ปิดเสียง เพราะว่ามาดามก็คุยโทรศัพท์พร้อมจ้ะ มาดามก็ <coughs> คุยโทรศัพท์พร้อม คุยโทรศัพท์จบแล้วกัน แล้วกัน มานั่งกินบักแตงจ้ะพี่น้อง กินบักแตงก็เอ้า มาเปิดเบิ่งเสียงดังไปจักหน่อยก็ขออนุญาตปิดเสียงเนาะจ้ะเนาะ เรื่องมีอยู่ว่า เพิ่นโทรมาปรึกษา โทรมาปรึกษาข่อยน่ะพี่น้อง ปรึกษาข่อยแบบ เพิ่นก็แต่งงาน เจ้าของเสียงในโทรศัพท์ เจ้าของเสียงในโทรศัพท์เพิ่นแต่งงานกับอันฝรั่งนั่นล่ะจ้ะ เรื่องแบบนี้หลายๆ คนก็ได้ฟังแล้วมันซ้ำๆ กันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันบ่น่าเชื่อ มันบ่น่าเชื่อ มาดามนี่ คือแบบ เขาไปฟังห้องนั่น เขาไปฟังห้องนี่น่ะ มันเหมือนว่าเราไปฟังเสร็จแล้วเราเอามานั่งพูด มันไม่ใช่นะคะพี่น้อง มันบ่แม่นค่ะ มันเป็นเรื่องของแต่ละคนน่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่คิดก็บ่แปลกพี่น้อง ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลก คืออยู่คนละประเทศ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอ แต่เหตุการณ์เรื่องราวมันเหมือนกัน มาฟังเบิ่งจ้ะ เพิ่นโทรมาปรึกษาข่อย เพิ่นนั่นสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่จั่งซี้นะ บัดนี้พ่อแม่ผัดสิยกบ้านของเพิ่นนั่นน่ะ ให้น้องสาว ให้น้องสาว บัดนี้เพิ่นเลยว่า คันสิให้กันง่ายๆ ปานนั้นก็ขอ 300,000 ได้บ่ ว่าซั่น ขอ 300,000 ได้บ่ น้องสาวเพิ่นละว่า อย่าสิว่าแต่ 300,000 เลย 300 กูก็บ่มี ว่าซั่น อันทางแม่ก็เลยว่า ให้น้องไป มึงก็มีผัวฝรั่ง มึงก็อยู่ดีมีสุข มึงก็มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจั่งซี้น่ะ อันเฮือนข้างนอกมึงก็มี อันเฮือนข้างในนี่ก็ให้น้องบ่ได้ติ มันก็ว่าให้ได้อยู่ แต่ว่ามันขอ 300,000 จั่งซี้นะ บัดนี้มาดามก็เลยถามเพิ่นว่า บ้านหลังนั้นน่ะ มันเป็นชื่อไผ เพิ่นก็ว่าเป็นชื่อของแม่ แม่สิยกให้น้องว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็ว่า บ่ซั้นเฮาก็บ่มีสิทธิ์ดอก เฮาบ่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องดอก เพราะว่ามันเป็นชื่อของแม่ แม่เขามีสิทธิ์สิยกให้ไผก็ได้ เขาว่า เขาบอก แต่หนูเป็นคนสร้าง ผู้ใดเป็นคนสร้างก็แล้วแต่ เพราะว่าตอนนี้กฎหมายหลักฐานบ้านเฮาเขา มันสำคัญแล้ว มันบ่คือสมัยแต่กี้ สมัยเดี๋ยวนี้น่ะ เขาเอากฎหมายมาเล่นกันแล้วจ้ะ บ้านนอกเฮาตาสีตาสาบ่ฮู้กฎหมายก็อันนี้ ก็แพ้ไป บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาทนายมาฟ้องน้อง เพราะว่าเอาทนายมาฟ้องก็ ทนายเขาเห็นเฮาแต่งงานกับฝรั่ง เฮามีผัวฝรั่ง ทนายก็สิจกใส่เฮาอีกละ เพราะว่าทนายคิดว่าเฮาเอาเงิน อย่าเสี่ยงดีกว่า เสียสละเปิดใจให้น้องซะ คิดว่าเฮาไปเอาของเขามา มาชาตินี้เฮาก็คืนเขา คิดแค่นี้เนาะ เพิ่นบ่คิดซะแล้ว เพิ่นบ่คิด บัดนี้มาดามว่า คันบ่คิดแบบนี้ก็ตามใจ เพราะว่ามาดามก็ซ่อยได้แค่นี้ เพราะว่าโตโทรมาปรึกษา มาดามก็ให้คำแนะนำส่ำนี้ เพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าที่นั่นมันเป็นชื่อของแม่ แต่ว่าสิไปเอาเงินกับน้อง 300,000 จั่งซี้ เขาก็บอกแล้ว 300 เขาก็ยังบ่มีจั่งซี้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเสียสละ เฮาก็ต้อง ถึงเฮาสิบ่อยากให้ เฮาก็ต้องกัดฟันให้ ก็จบกัน ก็ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้น พอแต่ยกให้เขาแล้วก็บ่ต้องมีอิหยังต่อกัน ก็ต่างคนต่างอยู่ อยู่ไผอยู่มันจั่งซี้นะ ก็อย่าสิมาเฮ็ดให้เฮาเดือดร้อนจั่งซี้ มาดามก็แนะนำไปแบบนี้เนาะ เพิ่นก็ดันทุรังพี่น้องสิฟ้องน้องนะ เพราะว่าฟ้องหมดหลายเด้อ ฟ้องหมดหลาย คันเฮาแต่งงานกับคนไทยน่ะ โอเค เขาอาจสิซ่อยเฮาอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาแต่งงานกับฝรั่งนี่ เขาลาบปากโลดละ ทนายนี่เขาแบบ คือเขาฝันไว้เลยล่ะว่าเขาสิต้องได้บ้านได้รถ เขามาเฮ็ดอัน คันเขามาซ่อยอันเมียฝรั่งว่าซั่นดอก มาดามก็แนะนำเพิ่นไปจั่งซี้เนาะ นี่ล่ะ มาดามก็มีเรื่องเอามาแบ่งปัน โทรศัพท์ดังขึ้น กำลังสินั่งกินบักแตง แดดฮ้อนๆ คือสิมีแฮง ปาดออกแดงจายวาย โทรศัพท์ดังขึ้นนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยได้มาปิดเสียง เม้ามอยให้เอฟซีได้ฟังกันเนาะจ้ะเนาะ เรื่องก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า เห็นว่าจั่งใด คิดว่าจั่งใด คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้มาดามอ่านแหน่เด้อพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่เฮาฟังกันแล้วซ้ำๆ เนาะจ้ะเนาะ อยู่คนละประเทศ อยู่คนละหมู่บ้าน คนละพ่อละแม่ แต่ว่าเหตุการณ์มันคือกันจ้ะพี่น้อง บ่คิดก็บ่แปลก ไม่คิดก็ไม่แปลก ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลก เรื่องราวพวกนี้ เรื่องราวของเมียฝรั่งนี่ มันมาเหมือนๆ กัน มันบ่ได้คล้ายเด้พี่น้อง มันคือกันเลย คือกันเลยจ้ะ คือกันเลย เจ้าคิดคือข่อยบ่ บางทีข่อยเฮ็ดงานไป ข่อยคิดไปเด้ว่า เมียฝรั่งบรรดามาดาม ถ้าบ่มีญาติพี่น้อง เขาเจ้าคือสิสำบายเนาะ เงินก็มีเก็บ อยากไปเที่ยวไสก็ไป อยากกินหยังก็ไปกิน แต่ว่าเขามีพี่มีน้อง มีพ่อมีแม่ อยากกินหยังเขาก็อด อยากไปเที่ยวเขาก็อด มีแต่อดและทน สำหรับเมียฝรั่งข่อยขอคารวะหัวใจเลย ไม่ใช่เป็นบางคนนะ ทุกคน สำหรับมาดามเด้อ เมียฝรั่งทุกคนเลย ความอดทนสูงมาก ความอด ความทน ข่อยยกให้เลย ข่อยขอคารวะหัวใจบรรดาเมียฝรั่งที่อยู่ต่างแดน ทุกคน ขอคารวะมา ณ โอกาสนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เมียฝรั่งมาดามที่อยู่ต่างแดนสู่คู่สู่คนค่ะ เก็บผักเก็บเห็ดกินไปตามประสาเมียฝรั่ง ผู้ส่งบ้านก็ส่ง ผู้เฮ็ดงานก็เฮ็ด มันสุดยอดของเมียฝรั่ง แต่บ่มีผู้ใดเห็นอกเห็นใจล่ะจ้ะ ก็จะมีเห็นอกเห็นใจก็สามี แต่ก็ไม่ทุกคนจ้ะ ที่จะให้ญาติพี่น้องมาเห็นอกเห็นใจนั้น อย่าสิหวังจ้ะพี่น้อง อย่าสิหวัง อย่าสิหวัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ภาษาพระเพิ่นก็มีไว้ให้เฮาท่องเนาะจ้ะเนาะ อย่าท่องอย่างเดียวเด้อ ปฏิบัติพร้อมจ้ะ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พอเก็บก็เก็บจ้ะพี่น้อง บ่พอให้ก็อย่าให้ ซอยไปนิดๆ หน่อยๆ อย่าสิทุ่มหมดโต อย่าสิทุ่มหมดใจ แล้วเราจะเสียใจภายหลัง ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ